เธอร้องไห้แต่ไม่มีใครช่วยเธอ ผ้าคลุมขาวพาดบนไหล่แต่ถูกจับต่อหน้าทั้งหมู่บ้าน แล้วทำไมเด็กหญิงคนหนึ่งถึงกล้าขุดความลับที่ผู้ใหญ่ทุกคนพยายามปิดไว้ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การจับผิดคนแต่คือการเปิดโปงสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูดมาตลอดชีวิต น้ำตาในดวงตาผ้าคลุมบนบ่าทั้งหมู่บ้านถ่ายคลิปตอนเธอโดนจับ เสียงนกกระแกล้งกรีดร้องอยู่เหนือทุ่งนา ลมเย็นพัดผ่านใบข้าวให้สั่นไหวเบาๆ พื้นดินยังชื้นจากฝนเมื่อคืน กลิ่นหญ้าสดใหม่ลอยปะปนกับกลิ่นดินเปียก แต่เธอไม่รู้สึกถึงสิ่งใดเลย มือทั้งสองถูกจับไพล่หลังด้วยเชือกหยาบ เชือกเสียดสีจนรู้สึกแสบที่ข้อมือ ผ้าคลุมสีขาวเปื้อนฝุ่นพริ้วไหวอยู่บนบ่าเธอ ใบหน้าซีดเผือดมีน้ำตาคลอเบ้า ริมฝีปากสั่นเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา ชาวบ้านหลายสิบคนล้อมเป็นวงกลม โทรศัพท์มือถือถูกยกขึ้นพร้อมกัน เลนส์กล้องจับภาพเธอไว้ทุกมุม เสียงกระซิบดังมาเป็นระลอก ใช่เธอแน่เหรอ ไม่น่าเชื่อเลย เงียบๆเดี๋ยวจะพลาดตอนสำคัญ เจ้าหน้าที่หญิงยืนข้างเธอสีหน้าแข็งกร้าว มือหนึ่งจับแขนเธอไว้แน่น อีกมือถือแฟ้มเอกสารสีฟ้าไว้แนบอก เธอรู้ใช่ไหมว่าทำอะไรลงไป เธอไม่ตอบ เพียงหายใจถี่ขึ้นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในหูของตัวเอง โลกทั้งใบเหมือนเงียบลงในวินาทีนั้น แต่เสียงกดถ่ายคลิปยังดังไม่หยุด เสียงหนึ่งจากฝูงชนตะโกนขึ้น ขอทางหน่อยจะไลฟ์สด เธอสะดุ้งนิดหน่อย เท้าเปลือยเปล่าเหยียบพื้นกรวดเย็นเฉียบ ความเจ็บแล่นเข้าส้นเท้าแต่เธอไม่ขยับ เด็กหญิงคนหนึ่งหลบอยู่หลังต้นกล้วยมองมาเงียบๆ เธอเห็นแววตานั้นแววตาที่คุ้นเคย แววตาเดียวกับที่เคยมองตัวเองในกระจกเมื่อ10 ปีก่อน แล้วเสียงหนึ่งดังขึ้นจากเครื่องขยายเสียงของเจ้าหน้าที่ เสียงเรียบแต่เฉียบขาด หลักฐานชัดเจนแล้วเราจำเป็นต้องนำตัวเธอไปสอบสวน เสียงเฮฮาจากบางมุมของฝูงชนเริ่มดังขึ้น แต่บางคนกลับเงียบไปทันที ดวงตาของเธอยังคงมองตรงไปยังปลายถนน เหมือนไม่มีอะไรอยู่ตรงหน้าเลย ไม่แม้แต่กล้องนับสิบที่จับภาพอยู่ ฝุ่นจากล้อรถเจ้าหน้าที่ลอยฟุ้งเมื่อเธอถูกพาไป เสื้อคลุมสีขาวสะบัดอีกครั้งก่อนจะลับสายตา เสียงเด็กหญิงหลังต้นกล้วยแผ่วเบา ฉันจำเธอได้นี่นา ฉันเคยเห็นเธอในรูปครอบครัวเก่าๆของยาย เด็กหญิงยกมือแตะรูปเก่าในกระเป๋าเสื้อของเธอ รูปขาวดำที่มุมกระดาษฉีกขาดเล็กน้อย ผู้หญิงในรูปยิ้มบางๆอยู่ข้างชายคนหนึ่งในชุดทหาร เธอมองรูปนั้นสลับกับมองถนนว่างเปล่าตรงหน้า เสียงฝูงชนค่อยๆจางลงเมื่อรถเจ้าหน้าที่แล่นออกจากหมู่บ้าน มีเพียงเสียงลมพัดผ่านใบกล้วยที่ยังสั่นไหว ภายในรถเธอนั่งนิ่งไม่พูดไม่ไหวติง ผ้าคลุมยังอยู่บนไหล่แม้จะหลุดไปครึ่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่หญิงเหลือบตามองเธอผ่านกระจกหลัง ไม่มีคำพูดใดหลุดออกมา นอกจากเสียงจากวิทยุสื่อสารที่เบาบาง ผู้ต้องสงสัยยังไม่ให้การใดๆ ภายในรถเย็นเฉียบ เสียงล้อบดถนนกรวดดังสะเทือนในอก เธอก้มลงมองข้อมือของตนเอง รอยแดงจากเชือกเริ่มกลายเป็นรอยช้ำ เธอหลับตาลงช้าๆ ภาพหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวทันที ภาพของลานวัดในยามค่ำคืน เสียงสวดมนต์เสียงระฆัง กลิ่นธูปที่แรงจนแสบจมูก และชายคนหนึ่งที่เดินเข้ามาหาเธอในความมืด ในมือเขามีบางอย่างเปื้อนเลือด เธอไม่กล้าร้อง เขายิ้ม และพูดบางอย่างเบาๆ ไม่มีใครเชื่อเธอหรอก น้ำตาไหลออกมาเงียบๆข้างแก้มของเธอ ภายนอกรถท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้ม ฝนเหมือนกำลังจะตกอีกครั้ง เด็กหญิงตัวเล็กที่ยังยืนอยู่หลังต้นกล้วย ยังคงมองไปทางเดิม ในมือน้อยๆของเธอรูปขาวดำถูกกำแน่นกว่าเดิม เธอหันกลับไปทางหมู่บ้าน และเริ่มเดินกลับช้าๆ แต่ในใจของเธอเต็มไปด้วยคำถาม และชื่อหนึ่งที่ยังวงเวียนในหัวเธอ ชื่อที่ยายของเธอเคยเอ่ยในคืนฝนตกเมื่อนานมาแล้ว ชื่อของหญิงสาวที่เพิ่งถูกพาตัวไป ชื่อที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงอีกเลย เธอเดินผ่านบ้านไม้หลังเก่า ผนังซีดจางด้วยกาลเวลา หน้าต่างบานหนึ่งเปิดแง้มรับลมอับฝนที่โชยมา กลิ่นดินเก่าลอยปะปนกับกลิ่นฝนแรกของฤดู เธอก้าวเข้าไปอย่างเงียบงัน เสียงไม้ลั่นเอียดเมื่อเธอเหยียบลงบนพื้นกระดาน ยายของเธอนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่า กำลังถักไหมพรมด้วยมือสั่นๆ แววตาของยายนิ่งสงบแต่ดูเหมือนจะรู้อยู่แล้วทุกอย่าง เด็กหญิงยื่นรูปขาวดำให้ มือเล็กๆสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสปลายนิ้วของยาย ยายรับรูปไปช้าๆสายตาจับจ้องภาพในนั้นนานเกินปกติ ริมฝีปากของยายขยับเบาๆ ในที่สุดเธอก็กลับมา เด็กหญิงขมวดคิ้ว ยายหมายถึงใครเหรอ ยายไม่ตอบทันที แต่กลับเอื้อมไปหยิบกล่องไม้เล็กๆจากใต้ตู้ กล่องที่มีกุญแจเก่าๆคล้องไว้ด้วยเชือกผ้าฝ้าย มือที่เหี่ยวย่นค่อยๆแกะเชือกออก เปิดฝาช้าๆเผยให้เห็นสิ่งของภายใน จดหมายเก่าฉบับหนึ่งมีคราบน้ำตาซึม ล็อกเก็ตทองรูปหัวใจ และภาพถ่ายขาวดำอีกใบหนึ่ง ภาพที่มืดกว่าภาพแรก ในภาพหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่หน้าวัด ตรงที่เธอเคยเห็นในภาพในหัวก่อนหน้านี้ ใบหน้าของหญิงสาวดูเศร้า แววตาเหมือนกำลังร้องขอ และข้างๆเธอ มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ ชายคนเดียวกับในรูปแรก ชายที่มีแววตาเย็นชา แต่ในภาพนี้เขากำลังยิ้ม เด็กหญิงชะงัก เธอจำแววนั้นได้ เธอเคยเห็นแววนั้นในสายตาของใครบางคนในหมู่บ้าน เมื่อไม่นานมานี้ เสียงฝนเริ่มกระทบหลังคาไม้ ยายปิดกล่องลงอย่างช้าๆ เธอถูกใส่ร้าย เสียงของยายเบาจนแทบไม่ได้ยิน ไม่มีใครเชื่อเธอเลยแม้แต่คนเดียว เด็กหญิงนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรง เธอมองไปทางหน้าต่าง ฟ้าผ่าลงมาไกลๆแสงแลบวาบในความมืด เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องในอดีตที่จบไปแล้ว แต่เป็นบางอย่าง ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เธอเดินผ่านบ้านไม้หลังเก่า ผนังซีดจางด้วยกาลเวลา หน้าต่างบานหนึ่งเปิดแง้มรับลมอับฝนที่โชยมา กลิ่นดินเก่าลอยปะปนกับกลิ่นฝนแรกของฤดู เธอก้าวเข้าไปอย่างเงียบงัน เสียงไม้ลั่นเอียดเมื่อเธอเหยียบลงบนพื้นกระดาน ยายของเธอนั่งอยู่บนเสื่อผืนเก่า กำลังถักไหมพรมด้วยมือสั่นๆ แววตาของยายนิ่งสงบแต่ดูเหมือนจะรู้อยู่แล้วทุกอย่าง เด็กหญิงยื่นรูปขาวดำให้ มือเล็กๆสั่นเล็กน้อยเมื่อสัมผัสปลายนิ้วของยาย ยายรับรูปไปช้าๆสายตาจับจ้องภาพในนั้นนานเกินปกติ ริมฝีปากของยายขยับเบาๆ ในที่สุดเธอก็กลับมา เด็กหญิงขมวดคิ้ว ยายหมายถึงใครเหรอ ยายไม่ตอบทันที แต่กลับเอื้อมไปหยิบกล่องไม้เล็กๆจากใต้ตู้ กล่องที่มีกุญแจเก่าๆคล้องไว้ด้วยเชือกผ้าฝ้าย มือที่เหี่ยวย่นค่อยๆแกะเชือกออก เปิดฝาช้าๆเผยให้เห็นสิ่งของภายใน จดหมายเก่าฉบับหนึ่งมีคราบน้ำตาซึม ล็อกเก็ตทองรูปหัวใจ และภาพถ่ายขาวดำอีกใบหนึ่ง ภาพที่มืดกว่าภาพแรก ในภาพหญิงสาวคนนั้นยืนอยู่หน้าวัด ตรงที่เธอเคยเห็นในภาพในหัวก่อนหน้านี้ ใบหน้าของหญิงสาวดูเศร้า แววตาเหมือนกำลังร้องขอ และข้างๆเธอ มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ ชายคนเดียวกับในรูปแรก ชายที่มีแววตาเย็นชา แต่ในภาพนี้เขากำลังยิ้ม เด็กหญิงชะงัก เธอจำแววนั้นได้ เธอเคยเห็นแววนั้นในสายตาของใครบางคนในหมู่บ้าน เมื่อไม่นานมานี้ เสียงฝนเริ่มกระทบหลังคาไม้ ยายปิดกล่องลงอย่างช้าๆ เธอถูกใส่ร้าย เสียงของยายเบาจนแทบไม่ได้ยิน ไม่มีใครเชื่อเธอเลยแม้แต่คนเดียว เด็กหญิงนั่งนิ่ง หัวใจเต้นแรง เธอมองไปทางหน้าต่าง ฟ้าผ่าลงมาไกลๆแสงแลบวาบในความมืด เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า นี่ไม่ใช่เรื่องในอดีตที่จบไปแล้ว แต่เป็นบางอย่าง ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เด็กหญิงก้าวเท้าออกจากบ้าน ฝนเย็นจัดกระทบใบหน้า เธอไม่ปัดไม่หลบ เธอมุ่งหน้าสู่ทางเดินแคบๆที่ทอดยาวไปยังปลายนา ที่ซึ่งวัดร้างยืนเงียบอยู่ในเงาฝน แสงฟ้าแลบฉายให้เห็นโครงหลังคาพังๆเสาไม้ที่ล้มเอียง และพระพุทธรูปที่ยังตั้งอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพัง เสียงรองเท้าแตะบนดินเปียกดังชัดเจนในความเงียบ รอบตัวไร้เสียงของนก ไร้แม้แต่แมลง เธอก้าวเข้าไปในเขตวัด บานประตูไม้ผุพังเอียงอยู่เพียงข้างเดียว กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นธูปที่เหมือนจะยังหลงเหลือในอากาศ เธอเดินตรงไปยังพระพุทธรูปองค์ใหญ่ตรงกลางวิหาร เศียรพระหักเอียงเล็กน้อย ตาเหมือนมองลงมาที่เธอ หัวใจเธอเต้นแรง ฝ่ามือกำจดหมายแน่น เธอหยิบไฟฉายออกจากกระเป๋า สาดแสงไปรอบๆฐานพระ มีรอยแยกเล็กๆตรงแผ่นหินใต้ฐาน เธอคุกเข่าลง มือเปื้อนโคลนเริ่มขูดหินทีละชั้น หินเย็นเฉียบจนรู้สึกชา แต่มือยังคงขุดต่อ แล้วปลายนิ้วก็สัมผัสของแข็งบางอย่าง โลหะเย็นและเป็นกล่องเล็กๆเธอดึงมันออกมา กล่องเหล็กขึ้นสนิมน้ำขังอยู่ด้านใน เธอเปิดฝากล่อง มีเพียงซองเอกสารเก่าๆอยู่ข้างใน และฟิล์มถ่ายภาพที่ยังคงสมบูรณ์ เธอหยิบฟิล์มขึ้นส่องกับแสงไฟฉาย ภาพเงาลางๆเริ่มชัดขึ้นในแผ่นใส ชายคนนั้น ชายที่อยู่ในรูปถ่าย กำลังยืนอยู่กับใครบางคนในท่าทางลับๆและมือของเขา ถือสิ่งที่ดูเหมือนซองเงินปึกหนา ภาพถัดไป หญิงสาวในชุดขาว กำลังหลบอยู่หลังต้นไม้ และกล้องแอบถ่ายนั้นอาจเป็นของเธอ เด็กหญิงเบิกตากว้าง มือสั่นขณะถือฟิล์มไว้แน่น เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังเธอ เธอไปหามันทำไม เธอหันขวับกลับไปทันที ไฟฉายสั่นไหวตามมือที่เริ่มควบคุมไม่ได้ ชายคนหนึ่งยืนอยู่ในเงามืดของเสาวิหาร ร่างสูงใส่เสื้อกันฝนคลุมทั้งตัว หมวกปิดบังใบหน้าไว้ครึ่งหนึ่ง เสียงของเขายังคงเรียบ แต่แฝงแรงกดดันที่หนักอึ้ง บอกฉันว่าเธอเอาฟิล์มไปไหน เด็กหญิงถอยหลังหนึ่งก้าว มือซ่อนกล่องเหล็กไว้ด้านหลัง สายตาเธอกวาดมองหาทางหนี แต่เขาก้าวช้าๆเข้ามาอีก เธอรู้หรือเปล่าว่าสิ่งนั้นมันฝังมานานแค่ไหน และมันควรถูกลืมไปตลอดกาล เธอสั่นหัว น้ำฝนไหลผ่านไรผมปะปนกับเหงื่อ มันเป็นของเธอจริงๆใช่ไหม เธอถามกลับเสียงเบาแต่หนักแน่น ผู้หญิงในภาพ ชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะเย็นชา สะท้อนก้องในวิหารเก่า เธอคิดว่าเธอเข้าใจอะไร สิ่งที่เธอเจอไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เด็กหญิงกำหมัดแน่น ไฟฉายสาดแสงตรงไปที่ใบหน้าของเขา ภายใต้หมวกที่เปียกฝน เธอเห็นรอยยิ้มแปลกๆรอยยิ้มที่เธอเคยเห็นในภาพถ่าย เธอทำให้เขาทั้งหมู่บ้านเกลียดเธอ เธอกล่าวน้ำเสียงเริ่มสั่น เธอถูกจับไม่ใช่เพราะเธอผิด แต่เพราะไม่มีใครกล้ามองตรงๆว่าใครทำร้ายใคร แสงฟ้าแลบอีกครั้ง ชายคนนั้นหยุดก้าว และเงียบลงทันที ความเงียบปกคลุมไปทั่ววิหาร มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นแรงในอก แล้วเขาพูดขึ้นอีกครั้ง เสียงแผ่วลงแต่เยือกเย็นกว่าเดิม งั้นก็เอาหลักฐานไปสิ แล้วลองดูว่าใครจะเชื่อเด็กตัวเล็กๆอย่างเธอ เขาหันหลังกลับ เดินหายไปในความมืดของวิหารร้าง เด็กหญิงยืนอยู่นิ่ง มือยังกำกล่องเหล็กแน่น แต่ในแววตาไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงคำเดียวที่ชัดในใจ ความจริง เธอรีบวิ่งออกจากวัดร้าง ฝนยังคงตกแต่ตอนนี้เธอไม่รู้สึกถึงความเปียกอีกแล้ว เสียงรองเท้ากระแทกพื้นโคลนดังขึ้นสม่ำเสมอ มือของเธอยังกำกล่องเหล็กไว้แน่น ลมหายใจหอบถี่แต่สายตาไม่ละจากเส้นทางข้างหน้า เธอวิ่งผ่านทุ่งนา ผ่านกระท่อมเก่า และเข้าไปในเขตหมู่บ้านที่ยังมีแสงไฟจากบ้านเรือน ผู้คนบางคนยังไม่หลับ บางคนยังคงจ้องจอมือถือ แต่เมื่อเห็นเด็กหญิงคนนี้วิ่งมาท่ามกลางฝน หลายคนลุกขึ้น เสียงเรียกถามดังขึ้น หนูไปไหนมา เกิดอะไรขึ้น เธอหยุดหน้าศาลาชุมชน หอบหายใจแรงแต่ดวงตาแน่วแน่ ขอพบผู้ใหญ่บ้านค่ะ เสียงเธอดังกังวานกว่าฝนเสียอีก ไม่กี่นาทีต่อมา ผู้ใหญ่บ้านเดินออกมาพร้อมเสื้อกันฝนตัวหนา ใบหน้าหนักแน่นแต่แสดงความสงสัย มีอะไรหรือหนู เธอยื่นกล่องเหล็กให้ แล้วค่อยๆเปิดฝา ทุกคนที่ล้อมอยู่รอบศาลา เริ่มชะโงกหน้าเข้ามาดู ฟิล์มจดหมาย ภาพขาวดำที่ถูกซ่อนไว้หลายสิบปี ผู้ใหญ่บ้านหยิบฟิล์มขึ้น ดวงตาเบิกกว้างช้าๆ สีหน้าเริ่มเปลี่ยนไป นี่มัน เธอพยักหน้า เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ผู้หญิงคนนั้นเธอไม่ได้ผิด ทุกอย่างในนี้พิสูจน์ได้ เสียงของผู้คนเริ่มดังขึ้นรอบตัว กระซิบวิพากษ์ วิจารณ์ บางคนเริ่มจำใบหน้าในฟิล์มได้ บางคนเริ่มถามเสียงดังขึ้นว่า แล้วทำไมไม่มีใครพูดเรื่องนี้มาก่อน ทำไมปล่อยให้เธอโดนจับ เจ้าหน้าที่หญิงคนเดิมเดินมาจากขอบฝูงชน สีหน้าเธอซีดลงทันทีเมื่อเห็นสิ่งในกล่อง เธอหยิบจดหมายนั้นขึ้นอ่าน มือเริ่มสั่นเหมือนกับตอนเด็กหญิงได้มันมาครั้งแรก เงียบงันครู่ใหญ่ มีเพียงเสียงฝนที่ตกเบาลง จากนั้น เธอพูดขึ้นด้วยเสียงที่เบาแต่จริงใจ เราต้องปล่อยเธอ และเปิดสอบสวนใหม่ทั้งหมด สายตาทุกคู่หันมามองเด็กหญิง และในวินาทีนั้น ทั้งหมู่บ้านรู้ว่า สิ่งที่เคยถูกกลบฝัง ไม่อาจอยู่ใต้เงาเงียบได้นานอีกต่อไป รุ่งเช้า ท้องฟ้าเปิด แสงแดดแรกกระทบใบไม้ที่ยังชุ่มฝน หน้าศาลาวัดกลางหมู่บ้าน รถตำรวจคันเดิมจอดอยู่เงียบๆ แต่วันนี้ หญิงสาวในชุดขาวไม่ได้ถูกล่ามโซ่ ไม่มีกล้องมือถือที่จ้องจับเธออย่างตัดสิน มีเพียงเสียงเบาๆจากฝูงชนที่ยืนมองด้วยสายตาเปลี่ยนไป เจ้าหน้าที่หญิงเดินข้างเธอ แต่ไม่มีความแข็งกร้าวในดวงตาอีกแล้ว เธอเปิดประตูรถให้ หญิงสาวก้าวลงช้าๆ สายตาเธอกวาดมองไปรอบๆ เธอเห็นใบหน้าคนเก่าๆ คนที่เคยเมินหน้า คนที่เคยกล่าวหาด้วยสายตา และเธอก็เห็นเด็กหญิงคนนั้น ยืนอยู่หน้าสุดมือยังถือกล่องเหล็ก สายตาทั้งสองสบกันเพียงครู่เดียว แต่เหมือนเวลาหยุดนิ่ง หญิงสาวยิ้มน้อยๆ น้ำตาคลออีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บ เด็กหญิงยื่นกล่องนั้นให้เธอ ของคุณค่ะ มือสองข้างรับมันไว้เบาๆ เหมือนกล่องนั้นหนักด้วยความทรงจำ เธอชื่ออะไร หญิงสาวถามเสียงแผ่ว น้ำฝนค่ะ หญิงสาวพยักหน้า ชื่อนั้นเหมือนสะท้อนบางสิ่งในใจเธอ สดใหม่อ่อนโยนแต่ทรงพลัง เสียงของผู้ใหญ่บ้านดังขึ้น เขาประกาศกลางลานวัด เสียงชัดเจนจนทุกคนเงียบลงทันที เราจะตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ใหม่ และคืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่ถูกลืม เสียงปรบมือเบาๆดังจากกลุ่มเด็กนักเรียน จากนั้นผู้ใหญ่ก็เริ่มปรบตาม จนกลายเป็นเสียงเดียวกันทั้งหมู่บ้าน หญิงสาวมองไปรอบตัวอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่อย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว และใครคนหนึ่ง เด็กหญิงตัวเล็กๆผู้กล้าหาญได้เปลี่ยนทุกอย่าง หลังจากเสียงปรบมือสงบลง หญิงสาวนั่งลงใต้ต้นโพหน้าโบสถ์เก่า สายลมเช้าอ่อนๆพัดผ่านใบไม้จนเกิดเสียงกระซิบแผ่วเบา เธอหลับตา สูดลมหายใจลึก เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ไม่รู้สึกว่าต้องระแวง เด็กๆวิ่งเล่นผ่านหน้าเธอ แต่ไม่มีใครหลบตาอีกแล้ว มีเพียงรอยยิ้มและคำว่าสวัสดีค่ะ น้ำฝนเดินมาหยุดข้างๆถือขวดน้ำเย็นในมือ และยื่นให้เธอ หญิงสาวรับไว้ ยิ้มบางๆเธอเชื่อฉันตั้งแต่แรกเหรอ น้ำฝนส่ายหน้า หนูไม่รู้ว่าอะไรจริงแต่รู้ว่าอะไรไม่ถูก แค่นั้นก็พอจะเริ่มค้นหาความจริงได้ค่ะ หญิงสาวหัวเราะเบาๆเสียงหัวเราะที่แท้จริงเสียงที่ไม่มีโซ่ตรวนในใจอีกแล้ว จากอีกฝั่งของลาน ยายของน้ำฝนยืนมองเงียบๆน้ำตาเอ่อในดวงตาแก่ๆเธอกระชับผ้าคลุมไหล่แน่นขึ้น เธอจำหญิงสาวตรงหน้าได้ดี แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แม้ชื่อของเธอจะถูกลบจากความทรงจำของหมู่บ้าน แต่ไม่เคยถูกลบจากหัวใจของผู้ที่เคยรักเธอ หญิงสาวลุกขึ้นยืน เธอมองไปยังพระพุทธรูปบนเนินวัด และพึมพำกับตัวเองเบาๆถึงเวลาจะพูดแล้วล่ะ เธอหันไปหาผู้ใหญ่บ้าน แล้วกล่าวต่อหน้าทุกคนที่ยังอยู่ตรงนั้น ฉันพร้อมจะให้การแล้ว พร้อมจะเล่าเรื่องที่ทุกคนไม่เคยได้ยิน ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้า เดินนำเธอไปยังศาลาชุมชน น้ำฝนเดินตามไปเงียบๆในใจรู้ดีว่านี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ใหญ่กว่านั้น เพราะเบื้องหลังการใส่ร้าย อาจมีสิ่งที่ดำมืดยิ่งกว่าที่ใครคาดคิด ภายในศาลาชุมชน ฝนหยุดตกแล้ว แสงแดดเริ่มส่องลอดผ่านหลังคาไม้เก่า หญิงสาวนั่งอยู่กลางวงของชาวบ้าน รอบตัวเงียบสนิท ทุกสายตาจับจ้อง ไม่มีการกล่าวโทษ ไม่มีคำตัดสินล่วงหน้า เธอเริ่มเล่า น้ำเสียงช้าแต่มั่นคง เล่าถึงคืนที่เธอเห็นบางสิ่งที่ไม่ควรถูกเห็น เล่าถึงชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งได้รับความนับถือจากทั้งหมู่บ้าน แต่ซ่อนบางอย่างไว้หลังแววตาที่ไม่มีใครกล้าสงสัย เธอเล่าถึงความพยายามในการเปิดโปง การถูกขู่การถูกกล่าวหา และการถูกปิดปากด้วยคำโกหกที่คนส่วนใหญ่ยอมรับ เพียงเพราะมันง่ายกว่าความจริง เมื่อเธอพูดจบ ความเงียบปกคลุมทั่วศาลาอีกครั้ง ผู้ใหญ่บ้านลุกขึ้น หันไปทางชาวบ้านที่นั่งเงียบ เราทุกคนต่างมีส่วนในความเงียบนี้ และถึงเวลาแล้วที่เราจะฟังไม่ใช่แค่ได้ยิน หลายคนหลบตา บางคนก้มหน้า แต่น้ำฝนยืนมองหญิงสาวด้วยแววตาแน่วแน่ หลังจากนั้นไม่กี่วัน มีการตั้งคณะตรวจสอบขึ้น บันทึกเก่าๆถูกเปิด เสียงใหม่ๆเริ่มพูดแทนเสียงที่เคยถูกกลบ หญิงสาวได้รับการปล่อยตัวอย่างเป็นทางการ ไม่มีคำขอโทษจากทุกคน แต่มีความเงียบที่เต็มไปด้วยการยอมรับ และในวันสุดท้ายก่อนที่เธอจะเดินออกจากหมู่บ้าน เด็กหญิงน้ำฝนก็มายืนรอที่หน้าประตู จะไปไหนคะ หญิงสาวยิ้ม ที่ไหนก็ได้ที่ความจริงไม่ถูกปิดไว้ใต้เงาเงียบ น้ำฝนเงียบไป แต่แล้วก็พูดขึ้นเบาๆ หนูจะอยู่ตรงนี้ และจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นอีก หญิงสาววางมือลงบนหัวเธอ แล้วเดินจากไปช้าๆ แสงแดดส่องลงมาบนถนนลูกรัง ฝุ่นลอยเบาๆในอากาศ และข้างหลังเธอ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ได้เรียนรู้ที่จะฟังเสียงที่เคยถูกเงียบไว้ จบบริบูรณ์